สวัสดีครับทุกคน คลีนแหละมั้ง by เชฟเทียนวันนี้ขอนำเสนอเมนู ยำไข่ต้ม อกไก่ ใส่กุ้งด้วยไปทำกัน
เราเริ่มต้นจากการเตรียมน้องกุ้งของเราก่อนนะครับ ก็ ปอกเปลือกนะครับ แล้วก็ผ่าหลังให้เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมเอาเส้นสีดำๆออกด้วยนะครับ เส้นนั้นก็คือลำไส้ของน้องกุ้งนั่นเองนะครับ ก็จะมีอุจจาระของน้องกุ้งอยู่ด้วยนะครับ ต่อมาเราก็ต้มน้องไข่ต้มของเรานะครับ ก็วันนี้สองฟองนะครับ อันนี้เป็นไอเทมใหม่นะครับ เป็นเครื่องวัดด้วย แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ วัดความสุกของน้อง อุ๊ย เดี๋ยวต้องหงายๆขึ้นไว้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ชั่งนะครับวัตถุดิบของเราสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับ วันนี้เราจะมีการ คำนวณให้ดูด้วยว่า ยำของเราจานนี้กี่แคลอรี่ แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ น้องไข่ต้มเราก็สุกแล้ววันนี้ เอาแบบสุกๆเลยนะครับ ก็ ตักขึ้นมาพักไว้ใน ชามที่เราใส่น้ำไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เตรียมวัตถุดิบในส่วนของเครื่องของยำของเรานะครับ มีน้องหอมแดง แล้วก็ปอกเปลือกนะครับ แล้วก็ ซอยน้องนะครับ วันนี้เราก็เลือกเป็นน้องหอมแดงลูกเล็กๆนะครับ พอซอยเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็เป็นน้องพริกนั่นเองนะครับ ก็เด็ดก้านออกนะครับ แล้วก็ ซอยเหมือนกันเลย ให้เรียบร้อยใส่ไปทั้งหมด ห้าเม็ดนะครับ ต้นหอมนะครับ แล้วก็ตัดหัวตัดท้ายนะครับ แล้วก็ ซอยเหมือนกัน ผักชีนะครับ แล้วก็ หลายๆท่านก็อาจจะชอบเด็ดก็เด็ดก็ได้นะครับ หรือว่าจะหั่นเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกันเลย นำมาพักไว้รวมกันนะครับ แล้วเราก็นำน้องไข่ต้มที่เราพักไว้นะครับ มาปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะครับ สองใบนะ ก็ ใส่เกลือไปนิดนึงนะครับ ก็จะปอกง่ายนะครับ นี่แบบนี้เลย แล้วก็ผ่านะครับ ผมผ่าครึ่งเดียวพอนะ นะครับ ก็เดี๋ยวไปวางไว้ในจานจัดให้เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ส่วนของเครื่องปรุงของเรานะครับ น้ำปลาหอยเป๋าฮื้อ แล้วก็มะนาวนะครับ วันนี้เราใส่ หนึ่งลูกนะครับ ก็หั่นแล้วก็เอามาบีบใส่ได้เลยนะครับ ระวังกระเด็นเข้าตาด้วยนะ แล้วก็น้ำตาลหล่อฮังก๊วยนะครับ หนึ่งช้อน แบบนี้ คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็พักไว้ เสร็จแล้วเราก็ทำการต้มน้องกุ้งของเรานะครับ ก็ให้น้ำเดือดนะครับ แล้วก็ใส่ไป ดูจนน้องเริ่มแดงๆนะครับ ก็ตักขึ้นได้นะครับ ตักไปเตรียมไว้แล้วก็ สุดท้ายนะครับ น้องอกไก่นั่นเองนะครับ ก็เอาลงมาต้มนะครับ แล้วก็ยีนิดนึงนะครับ ให้น้องกระจายออก พอน้ำเดือดแล้วน้องสุกแล้วนะครับ ก็ตักขึ้นมา เอาขึ้นมาใส่รวมกันแล้วเราก็เทเครื่องปรุงที่เราคนผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลงไปเพื่อจะได้ คลุกเคล้ากันให้เรียบร้อยนะครับอ่าพอเทลงไปแล้วเราก็คลุกๆน้องนะครับ ก็คนให้ทั่วๆนะครับ เสร็จแล้วอันนี้เป็นจานที่เราเอาไข่มาเรียงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นำ อกไก่กับกุ้งที่เราคลุกกับเครื่องเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอามาราดลงบนไข่ที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่เอาน้องกุ้งวางไว้ข้างบนสักนิดนึงจะได้สวยงาม
เรียบร้อยแล้วครับผมยำ ไข่ต้มอกไก่ใส่กุ้งด้วยนะครับ ออกมาสวยงามนะครับ หนึ่งจานนี้ ให้ทายกี่แคลอรี่ สี่ร้อยสิบเอ็ด แคลอรี่เท่านั้นเองนะครับ โดยประมาณ อืม เครื่องปรุงอย่างที่ใส่ไปนะครับ ทำไม่ยากแล้วก็แคลน้อยด้วยนะครับ แจกแจงนิดนึงก็ได้ carb แค่ยี่สิบหกกรัม fat สิบจุดห้ากรัม แล้วก็โปรตีน หกสิบเอ็ดจุดเก้า กรัมเท่านั้นเอง อย่าลืมไปทำกินกันนะครับผม อร่อยอร่อยแล้วก็ คลีนดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ ลาไปก่อน อย่าลืม กดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับผม ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ